เคยเล่นไหมครับตอนเด็กๆเคยเล่นไหม เดี๋ยวผมเล่นให้ดู มีของ เจาะไงเนี่ยลืมแล้ว
เอานี่
ลืมแล้วเจาะไงโอ้ ไปแล้วนี่ เสียบเข้าเลยครับผม จริงๆต้องใส่น้ำนะครับตรงนี้ใส่น้ำแต่น้ำแตะตรงนี้
เดี๋ยว
นี่ครับ
มีหัวใจด้วย
นี่ของเล่นสมัยเด็กครับผมจาก Made in Chinese เป็นลูกโป่งครับผม
รูป
เนี่ยใครเคยเล่นนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม
รูปหัวใจด้วย
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยเจ๋วอ่ะ
นี่ เป็นรูปหัวใจเลยนะครับ
เอาอีกอันหนึ่งดิได้ไหม
เป็นรูปหัวใจเลยนะครับนี่ครับ
อืม
ลุงใครที่ก็ไว้
นี่ครับ
ทำไมต้องใส่ปากด้วย
จริงต้องใส่น้ำเอาน้ำมาลูบๆให้มันนี่ไง
โอ้ไม่มัน
แต่ว่าเราหา
ไม่แน่นใช่ไหม
ไปงั้นมันจะแตกนี่ไง
เยอะแต่ก่อนที่ขายเนี่ยระบาดเนี่ย มันน่าระบาด
นี่ไม่รู้มันเท่าไหร่
ระบาด
หมดแล้ว ตอนนี้นะครับ นี่ม้วนม้วนม้วนอย่างนี้ฮะ โอ้ยไม่ได้นะ ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปลึกๆ พี่เคยเล่นไหมครับ
โอ้โห ไม่ใช่แล้วไม่มีอะไรเล่น ไม่ใช่แล้ว
ไม่มันออกกัน
โอ้แตกเลยครับแตกเลยและเดียวพอแล้วครับผมหน้ามืดแล้วครับ
เป็นไงภูมิเลย
เหมือนถ้าตอนเด็กๆครับทำเล่นสนุกครับกับเพื่อน แต่ตอนนี้ไม่ไหว